ทางทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับเวสต์แฮมพิจารณานะครับในการที่จะคว้าตัวเดคลาน ไรซ์นะครับกัปตันทีมของทีมขุนค้อนมาร่วมทีมนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆกลุ่มตะลุมบอลผมจุ่น เพนกวินทร์ครับกลับมาพบเจอกันเหมือนเดิมนะครับช่วงนี้มาอัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลที่น่าสนใจกันครับแน่นอนนะครับข่าวใหญ่เมื่อคืนนี้นะครับก็คือเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ซิตี้กับเดคลาน ไรซ์นะครับโดยทางด้านของเดวิดออนสตีนนะครับสื่อดังจากทาง The Athletic แล้วก็ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับได้ออกมารายงานนะครับว่าทางทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับเวสต์แฮมพิจารณานะครับในการที่จะคว้าตัวเดคลาน ไรซ์นะครับกัปตันทีมของทีมขุนค้อนมาร่วมทีมนะครับโดยตัวเลขที่รายงานออกมานะครับก็คือ แปดสิบ ล้านปอนด์นะครับบวกกับอีก สิบ ล้านปอนด์ที่เป็น add-on นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะแตกต่างจากทางอาร์เซนอลที่ยื่นข้อเสนอที่สองไปก่อนหน้านี้และโดนปฏิเสธก็คือ เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์เงินต้นแล้วก็บวกกับ add-on อีก สิบห้า ล้านปอนด์ด้วยกันนะครับก็เดี๋ยวต้องดูนะครับว่าสุดท้ายใครจะเป็นผู้ชนะในดีลนี้นะครับโดยตามรายงานของทางด้านของโรมาโน่ก็บอกด้วยนะครับว่าทางด้านของอาร์เซนอลยังมองว่าเดคลาน ไรซ์นะครับเป็นเรียกว่าเป้าหมายอันดับหนึ่งของพวกเขานะครับแล้วก็ยังจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆนะครับแล้วก็เตรียมที่จะยื่นข้อเสนอที่สามเข้าไปให้กับทางเวสต์แฮมพิจารณาในการที่จะคว้าตัวเดคลาน ไรซ์มาร่วมทีมนะครับก็สู้กันสนุกครับสำหรับทางดีลในการไล่ล่าตัวระหว่างซิตี้กับอาร์เซนอลในการที่จะคว้าตัวเดคลาน ไรซ์ไปร่วมทีมเดี๋ยวดูว่าใครจะเป็นผู้ชนะในดีลนี้นะครับนอกจากนั้นนะครับในส่วนของดีลที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งก็คืออาเดง ราบิโอนะครับหลังจากที่กลับมามีข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับโดยที่ดาวเตะดีกรีทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้กำลังจะหมดสัญญากับยูเวนตุสหลังสิ้นเดือนนี้แต่ปรากฏว่าล่าสุดนะครับตามรายงานของสื่อต่างๆที่รายงานออกมาก็คืออาเดง ราบิโอครับเตรียมที่จะตกลงขยายสัญญาฉบับใหม่กับทางเจ้ามาลายูเวนตุสออกไปอีกหนึ่งปีด้วยกันนะครับโดยที่ เขาบอกว่าเหตุผลสำคัญนะครับก็คือความสัมพันธ์ระหว่างแม็กซ์เอเลกรีกับทางด้านของทางด้านของอาเดง ราบิโอที่ เป็นไปได้ด้วยดีนะครับแล้วก็แต่ว่าในส่วนของสื่อจากฝรั่งเศสนะบอกว่าทางด้านของราบิโอมองว่าการอยู่กับยูเวนตุสต่อไปเนี่ยจะมั่นคงมากกว่าการย้ายไปอยู่กับทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นคือเหตุผลสำคัญที่ทำให้ทางด้านของอาเดง ราบิโอครับกำลังที่จะตกลงต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางยูเวนตุสออกไปอีกหนึ่งปีนะครับแต่โรมาโน่ก็บอกนะครับทางด้านของแมนยูเองเนี่ยเป้าหมายสำคัญยังคงเป็นในรายของทางเมสันเมาส์อยู่ดีนะครับก็เดี๋ยวต้องดูว่ากับเมสันเมาส์กับเชลซีเนี่ย ทางด้านของแมนยูจะตกลงกับเชลซีในเรื่องค่าตัวได้หรือเปล่านะครับแล้วก็ทางฝั่งเชลซีเองนะครับกับทาง เอซีมิลานนะครับตามรายงานล่าสุดของฟาบริซิโอโรมาโน่ก็บอกว่า ทางมิลานกับเชลซีนะครับใกล้ตกลงในการที่จะ ทางด้านคว้าตัวทางด้านรูเบนลอฟตัสชิกไปร่วมทีมนะครับสำหรับทางทีมปีศาจแดงดำเอซีมิลานนะครับโดยบอกว่าค่าตัวก็คือของทางรูเบนลอฟตัสชิกจะอยู่ที่ประมาณ สิบหก ล้านยูโรเงินต้นนะครับบวกกับ add-on อีก สี่ ล้านยูโรด้วยกันนะครับแล้วตัวของรูเบนลอฟตัสชิกกับทางปีศาจแดงดำเอซีมิลานเนี่ยสามารถตกลงเงื่อนไขรายละเอียดส่วนตัวกันได้แล้วนะครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเรียกว่ารายละเอียดสุดท้ายแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวรอที่จะกลายเป็นแข้งคนใหม่อย่างเป็นทางการสำหรับทางรูเบนลอฟตัสชิกกับทางเอซีมิลานนะครับปิดท้ายที่ลูก้าโมดิชนะครับก็ official อย่างเป็นทางการแล้วนะครับในการที่ ขยายสัญญาฉบับใหม่กับทางเรอัลมาดริดออกไปอีกหนึ่งปีนะครับนั่นเท่ากับว่าลูก้าโมดิชครับก็จะอยู่กับทางเรอัลมาดริดไปจนถึงมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับนี่ก็เป็น ข่าวสารที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับใครสนใจการวิเคราะห์วิจารณ์อยากติดตามข่าวสารวงการฟุตบอลเข้ามาเป็นเพื่อนกันได้กับกลุ่มตะลุมบอลครับ